ประท้วงอยู่ งอนแม่อยู่เพราะว่าช่วงนี้แม่ไม่ค่อยมีเวลาให้ มาถามประท้วง ถีบน้าอยู่ อย่าถ่ายได้ไหมไม่ถ่ายคลิปแล้วนะ จะประท้วงแล้วแม่ไม่ค่อยได้อยู่ด้วย ประท้วงอยู่ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา มา มาเร็ว ทำไมตูมงงอยู่เหรอ ตูมง่วงอยู่ ช่วงนี้นะคะไม่ค่อยได้อยู่กับเด็กๆเลย ช่วงนี้เป็นฤดู high season ก็เลยว่า เดินทาง <laughs> ก็เลยแวะเวียนไปที่รีสอร์ท
ทำงานเยอะเราก็ต้องไปดูแลที่รีสอร์ท่
งานเยอะ ใช
เลยทำให้ไม่ค่อยมีเวลามาเล่นกับเด็กๆเลยนะคะ
ใช่ มาตัวประกอบของเรามา
เด็กๆก็จะ
นี่ไงกิน
เนี่ยอ้วนไม่รู้ตัวเลยเนี่ย
เนี่ยอ้วนไม่รู้ตัวอ้วนนั่งลงแบบ
มา เจอกันอีกทีก็อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นเรื่อยๆเลย
อ้วนนั่งก่อน อ้วนจะไม่นั่ง นู่นถามประท้วงโดยการไปกิน
มาเจอกันอีกทีก็อ้วนอ้วนอ้วน นี่นะแม่หมิวมี จะมาไถ่โทษเด็กๆ <laughs> นิดนึงนะครับ
นอนเลย
นอนประท้วงไปเลย
ประท้วงเอาของกินมาอ๋อ
พอดีเลยนะคะพอดีมีพี่ๆ
ทำไม
FC มาพักที่รีสอร์ทแต่ว่าเสียดายมากเพราะว่าแม่หมิวไปทำงาน
ไม่ว่าง
มดไม่สามารถแบกเด็กอ้วน2ตัวไปหาพี่ FC ได้ พี่ FC เขาก็เลยได้แต่ฝากของมาให้นะคะเป็นของกินเป็นขนมโอ้โหได้ยินเสียง
เอาเมื่อกี้มะขามกินนมอยู่ไม่ใช่หรอเอ้ยไม่ใช่กินข้าวอยู่ไม่ใช่หรอ
นั่นแหละ
โอ้โห ก่อนโอ้โห
อันนี้คือของฝากจากพี่ FC จากระยองนะคะ มีของฝากมาให้มะขามด้วยขอบคุณมากเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามะขามมะตูมจะเลือกกินอะไรจะชอบไหมกับขนมที่ FC ฝากมา
ไปเปิดเร็วๆไปเปิดเร็วๆไปเปิดเร็วๆ โย่ อันที่หนึ่ง แทมแทมแทมไป ช้าดีละ เอ้า ไป สู้เขา
นานา กับปฏิบัติการหยอกขนม มันกินยากนิดนึงก็
ก็จะหมดอยู่ดีเนี่ย
เล่นกับมันสักหน่อย
มันยังไม่ตาย
ให้เวลากับมันสักหน่อย
มันยังไม่ตาย
ให้เวลากับขนมของขามสักหน่อยนะคะเดี๋ยวขามจะลองกินดูส่วนตรงนั้นจริงจังมากกับชีวิต หักแล้ว ไม่ต้องทายเลยว่าใครจะหมดก่อน
ใช่
อ้ำ อันนี้เป็นเนื้อเนาะ เป็นเนื้อไก่
ไก่
เป็นเนื้อไก่พันอะไรสักอย่างพันสติ๊กอะไรสักอย่าง เดี๋ยวต่อไปจะเป็นอะไร ปรากฏว่าอันนี้ก็ชอบนะครับขบเคี้ยวอะไรนะ เป็นการบำรุงฟันที่ดีตุ้มหมดแล้วแม่ตุ้มหมดแล้วตุ้มอยากลองอย่างอื่นอีกแล้ว
นี่ของโปรดพี่ขาม ของโปรดพี่ขาม
มีอะไรกินอีกตื่นเต้นจังเลยแม่
นมแพะอัน
อันนี้เป็นนมแพะอัดเม็ดนะคะส่วนพี่ขามก็ยังอยู่กับไก่พันสติ๊กอยู่เลย
ไม่พี่ขามมาเร็วเนี่ย
ขามบอกว่าแม่ขามก็ค่อนข้างที่จะมีอายุนิดนึง ก็เลยจะต้องแบบทะนุถนอมฟันนิดนึง
พี่ขามมาเร็วเร็วมาสู้กันเร็วเร็วเร็วพี่ขามมา
อ่ะขามหมดแล้วตูมก็ เหล่
หลายครั้งลูกใจเย็น
และจองมาแล้วนะคะนมแพะเนี่ยมีการขยับให้กันด้วยอ่ะสิ
เร็วพี่ขามเข้ามาเข้ามา เออ
มันให้ย่องแม่ตูมมาเฝ้าก่อนพี่ขามอีกทำไมพี่ขามก่อนตูม
ค่อยๆ โอเค ไม่ได้อันนี้พี่ก่อนอันนี้พี่ขามโปรดปรานมากไงอันเนี้ยพี่ขามชอบ
ตูมบอกตูมไม่ค่อยเท่าไหร่กับสิ่งนี้นะ ตูมชอบอะไรที่มันเป็นแบบของขนมคาวๆนิดนึง
ดูมาไหมเอ้า
ก็ได้อยู่แหละแม่ก้อมแก้มก้อมแก้มไปแต่ว่า
ได้อะไรเนี่ยไม่ทั นพี่ขามเลย
ก็ ชอบน้อยกว่าพี่ขามนิดนึง
ของโปรดพี่ขาม
อ่ะ พอได้ขามชอบเลยขามชอบ
เอาขามอย่าแซงคิวน้อง
ขามแซงคิวน้องเมื่อกี้คิวน้อง มีการน็อกรอบด้วยนะคะ
เออ
3 รอบแล้วตูมยังไม่ได้เลย
อืม
โอ้
อ่ะ
แม่ดูสายตาจูมก่อน
จูไม่ค่อยปลื้มอันเนี้ยรู้ ดูแล้ว
ต่อไปเป็น
นี่เก็บแล้วกัน
เก็บแล้วลูกเดี๋ยวชิมทุกอย่างเลย
ชิมทุกอย่างไงลูก
ชิมทุกอย่างพี่ FC เขาสั่งซื้อมาฝาก
ใช่ ขอบคุณมากนะคะมาพักรีสอร์ทแล้วยัง ซื้อของขนมของฝากมาให้เด็กๆด้วย ใจดีจังเลยใจดีปุดๆเลย นี่เป็นขัดฟันนะคะคนละอันนะ
อันนี้เป็นอะไรเนี่ย
นี่ตัวขัดฟัน
ขัดฟันขนมขัดฟันเอาแยกย้ายเลยดูสิต่างคนต่างไป
ตัวแท้นะคะขัดฟันอย่างดีเลย โอ๊ยขาที่นอนพี่มาร์ค
นี่ต้องนอนอยู่บนที่นอนพี่มาร์คด้วยเอาสิ
ที่นอนพี่มาร์คพี่มาร์คเจ้าของมาเลยว่ะ
นี่นะครับ สำหรับ ของฝากแล้วก็ เป็นการชดเชยนิดนึงนะวันนี้แอบกลับมาเล่นกับมะขามมะตูมเดี๋ยวตอนเย็นก็ต้องแวบออกไป ดูแลที่รีสอร์ทพี่ๆสามารถมาพักได้นะช่วงนี้เป็น high season ฤดูเริ่มจะเย็นแล้วนะคะอากาศเริ่มเย็นแล้วนะตอนกลางคืนกับตอนเช้าๆบรรยากาศดีแต่กลางวันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
พี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มะขามมะตูมด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมะขามมะตูมเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ บ๊ายบายฮะ